สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับยอด channel boxing วันนี้หยิบเอาตำนานมวยสากลโลก มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นการต่อยของตำนานเปอร์โตริโกนะครับเฟรดิกทริแดดต่อยกับโยริบอยแคมปัสนะนี่คนนี้คือโยริบอยแคมปัสนะครับอายุ 23 ปี ต่อยมา 56 ไฟต์นะครับ 50 KO น็อกกันอันนี้เฟลิกซ์ทริแดดนะครับอายุ 21 ปีนะ นี่อายุ 21 ปีนะครับกำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยเจอกันในไฟต์นี้ เรียกว่าเป็นมวยที่ว่าหมัด หนักหมัดหน่วงกันทั้งคู่เลยนะครับต่อยมา 23 ไฟต์ชนะ KO ไป 19 ไฟต์นะครับ ซึ่ง ตำนานของเปอร์โตริโก ในท่านนี้ก็คือเฟลิกซ์ทริแดดนี่นะอันนี้เป็นการป้องกันแชมป์นะครับ IBF Welterweight นะแชมเปี้ยนนะครับเฟลิกซ์เป็นแชมป์อยู่นะ นี่เดินทางไปต่อยกับโยริบอยแคมปัสนะครับ ยอดมวยเม็กซิกัน อีกท่านหนึ่งนะ นี่กรรมการก็เรียกมากลางเวทีนะแตะนวมกัน ขึ้นยกแรกนะครับคุณผู้ชมยกแรกก็ เดินหน้าใส่กันเลยโยริบอยแคมปัสนี่ก็เดินตัดเวทีนะเดินเข้าหานะกางเกงสีดำนะโยริบอยแคมปัสที่กางเกงสีขาว นะแถบ สีออกเลือดหมูนะครับ นี่โยริบอยแคมปัสก็พยายามที่จะ เล่นหมัด อัปเปอร์คัตนะนี่หมัด ฮุกซ้ายนะครับฮุกซ้ายนี่ไปทั้งตัวนะ นี่เป็นนักมวยที่เรียกว่าต่อยกันหนักๆทั้งคู่นะครับนี่ขึ้นยกนี้มานะยังเดินเบียดอยู่นะไม่มีว่าเดิน จะมาดูชั้นดูเชิงเลยนะ แล้วครั้งเป้งขึ้นมาเดินเลยนะครับคุณผู้ชม นะ เป็นการป้องกันแชมป์ป้องกันตำแหน่งแชมป์เวลเตอร์เวทโลกนะครับของเฟลิกซ์ทริแดด ในรุ่นเวลเตอร์เวทนะฮะของ IBF นะครับ นี่เรียกว่าเป็นแชมป์ของ IBF นี่อายุนามก็ยังหนุ่มยังแน่นโอ้โหโอ้โหนี่โดนหมัดนี่ยกที่2นะฮะยกนี้ไปดูกันนะครับว่าทริแดดโดนพลาดท่าโดนนับ ในยกนี้โดนหมัดไหนนะครับ เนี่ยโดนของยูริบอยแคมบัสก็ไปดีเรียกว่าถึงกับโดนนับในยกนี้แล้วโอ้โหนี่ นะ หมัดฮุกซ้ายสั้นๆนี่เข้าเต็มกรามนะเต็มกรามเลยนะครับทริแดดถึงกับสุด นะนวมแตะพื้นต้องนับนะเอาเข้ามาเหลือ1 นาทีนะ ยังประคองตัวให้รอดหรือเปล่านี่นักมวยยังหนุ่มนะการฟื้นตัวนี่ก็ ไวเร็วนะครับ โยริบอยครับบางก็พยายามเดินต้อนเดินเบียดอยู่เหมือนเดิมนะตามสไตล์นะ ตามสไตล์นะครับของมวยเม็กซิกันอยู่แล้วไม่มีหนีอยู่แล้วนะหลายๆท่านหลายๆคนนี่ตำนานของเม็กซิกันนี่ เดี๋ยวแอดจะไป ค้นคว้ามาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมกันหลายๆท่านนะตำนานเม็กซิกันหลายๆคน นะครับ นี่โอ้โหหมัดฮุกซ้ายโอ้ทีแดงก็สู้นะสวนนะเอาสวนนะนี่ยกที่สองโอ้โหโอ้โหนี่ฮุก หมัด อัปเปอร์คัตซ้ายเข้าไป เต็มกกหูนะโยริบอยถึงกับสะอึกเหมือนกันนะแต่ก็ไม่หยุดนะยังหยุดไม่อยู่ นี่หมัดสากเหล็กของทริแดดที่ว่าหนักๆนี่ยังหยุดโยริบอยแคมปัสไม่อยู่นะครับ ก็ยังตามอยู่นะยังเดินเบียดเดินตามอยู่โอ้ยนี่โดนเข้าไปอีกดอก เอาอันยังไงเอาหมดยกนะหมดยกที่สองนี่จังหวะนี้ดูภาพช้านะครับ เนี่ยเขาเต็มกรามเลยนะถึงกับสุดนะ ถึงกับสุดเหมือนกันนี่ ถอยออกมานิดหนึ่งแล้วก็ ตุ้มเข้าให้ นะ ปากครึ่งจมูกครึ่งนี่แหละ สุด <laughs> เหมือนกับเราเดินชนไม้ <laughs> เหมือนเดินชนไม้ยังเป๋เลยเอาขึ้นมายกนี้นะใส่กันนะไม่รีรอ นะครับแฟนๆนี่ฮือฮาเลยไฟนี้ ของ เฟลิกซ์ทรินิแดดนี่ก็กำลังสร้างตำนานนะในยุคนั้น เป็นนักมวยหนุ่มโอยังไงเอาต่อยต่ำกว่าเข็มขัดยังไงขอเวลานอกเอาตัดคะแนนนะตัดคะแนนนะครับตัดคะแนนของทริแดดนะบอกให้ต่อยสูงหน่อยโดนแต้มโดนตัดแต้มไปหนึ่งแต้มนะในยกนี้นะครับ นี่เอาโยริบอยเอาเดินชนเข้าไปทริแดดก็โต้นะโต้หนักๆด้วยหมัด เนี่ยหมัด เรียกว่าหมัด ให้ ฮุกซ้าย แล้วก็อัปเปอร์คัตขวาขึ้นนะนี่ โอ้โหออกกันหนักๆแต่ละหมัดนะคุณผู้ชม ใส่กันไม่ยั้งเลยนะครับนี่ โอ้ยูริบอยก็สู้โอ้โหงัดสู้มา งัดสู้มาเอาสู้สู้นะโอ้ยโอ้ยกรรมการว่าไงเอาเอ้ยเอาสูงๆหน่อยเอา ต่อยเข้าไปโอ้ยงัดเข้าไปงัดเอาขวาซ้าย นี่ขวางัดขวาไปนี่อัปเปอร์คัตขวาไปนะ นี่แหละฮะ นี่ โอ้โหนี่หมัดสากเหล็กนะนี่หมัดสากเหล็กเอา นะเดี๋ยวนี้บอยก็เบียดนะเบียดสู้ไม่ยอมเหมือนกันเอาโอ้โหหมัดซ้ายตวัดซ้ายโอ้ยตวัดซ้ายเข้าทุกดอกนะ หลายๆหมัด นะตวัดซ้ายของทริแดดหรือว่าหมัดไอ้ อัปเปอร์คัต นะอุ้ยโอ้ยบัตรฮุกนะฮะนี่ เอาทั้งคุกทั้งอัปเปอร์คัตแหละเอาต่อยเอาอุ้ยนี่หมัดสากเหล็กนะอีขวาสากโอ้โหไปทั้งตัวเอาโอ้ยโดนนะโยริบอยโดนเข้าไปหลายๆหมัดถึงกับซึม นะซึมนะแต่ไม่ออกอาการนะแค่ซึม นะ ก็เดินเบียดนะอยู่นะห่างจังหวะหมัดนี่โดนของทรินิแดดได้ง่ายๆนะฮะ นี่ก็ ยับซ้ายไปยับซ้ายไป นะทรินิแดดก็ จ้องจ้องเอ้ยอุ้ยตบด้วยขวาไปทีนึงเอาโอ้ยงัดด้วยขวาทีนึงโยริบอยงัดซ้ายงัดโอ้ย นี่หมัด สั้นๆอุ้ยนี่โดนของทรินิแดดอุ้ยนี่โดน นะฮะ นี่หมัดสากเหล็กนะฉายาหมัดไอหมัดสากเหล็กนี่คืออย่างนี้หนุ่ยตบเข้าไปอีกทีนึง โอ้โหกรรมการว่าไงเอาไงเฮ้ยฟังหน่อยฟังหน่อยเอามาไม่ได้ยินหูมันอื้อ เอา นะนี่นี่นะฮะเอา โอ้ย หมัดอัปเปอร์คัตเข้าไป นี่ยับซ้ายโอ้โหอัปเปอร์คัตขวาของทรินิแดดนะเข้านะฮะหมัดนี้โอ้โหรอจังหวะ นะเรียกว่าถอยหาจังหวะหมัดนะไม่ใช่ว่าถอยวนหนีนะถอยหาจังหวะออกหมัดโอ้โหนี่ อุ้ยนี่นี่นี่โดนเข้าแล้วนะโยริบอยแคมปัสดูสิโดนของทรินิแดดจะทนได้ไหม นะโอ้ยโอ้ยตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวตัดลำตัว ทรินิแดดก็ยืนสู้นะยืนซดยืนสู้นะครับไม่มีหนี นะหาจังหวะออกหมัดสากเหล็กให้มันแม่น โอ้โหนี่ โอ้โหคู่นี้มันนะฮะ มันจริงนะครับ เอาเบียดเข้าไปเอาชำเลืองชำเลืองโอ้ยนี่ขวาโดนซ้ายเข้าไป สองหมัดเลยหมัด นี่โอ้ย3 4หมัด5หมัด6หมัด7หมัดโอ้โหถึงกับถอยนะถึงกับถอยนี่เอาโอ้ยนี่หมัดสากเหล็กแผงฤทธิ์แล้วนะฮะเอา ดีนะเดินเข้าไปโอ้โหตุ้ยลำตัวทีนึงโอ้ยขึ้นบน เอา โยริบอยก็ไม่สนนะเดินชนอย่างเดียวโอ้โหนี่ยอดมวยเม็กซิกัน นะ เอาโอ้ยนี่หมัดสากเหล็กอีขวานี่เขาเรียกว่าสากเหล็กนะทิ้งไว้โอ้โห อัปเปอร์คัตหมัดนี้นะโยริบอยจะทนได้ไหม ทนได้ไหม นี่เริ่ม footwork แล้วก็โชว์ step สายตานะหลบหลีกโอ้โหโยริ โอ้โหโดนของที่แดงเข้าไป หนักๆนะนี่ หมัดสากเหล็กนะโอ้โดนเข้าไป เอาไงเอาไงเอาไง นี่ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะโยริบอยมันก็สวนนะก็สู้นะไม่ใช่มา เหยาะๆแยะๆเรียกโดนนี่ทิ้งอีขวาไปแล้วก็ตวัดซ้ายไปทีนึง นะโอ้ยเนี่ยทีเดียวก็โดนนะก็โดน นี่ ต่างคนต่างโดนนะโอ้ยนี่เนี่ยโดนนี่ถึงกับเป๋นะนี่ถอยเลยนะโดนหมัด ไอ้ อัปเปอร์คัตหมัดฮุกของทรินิแดดเข้าไปถึงกับถอยโอ้ยเนี่ยอุ้ยสากเหล็กทำงานอุ้ยสากเหล็ก2หมัดแล้ว3 4 5 6 7 8เอา9 10โอ้ย11โอ้ยเนี่ยโดนนะโอ้ยกรรมการถึงกับจับแพ้ไปเลยนะครับนี่ โอ้โหโดนเข้าไปชุดนี้ชุดใหญ่ โอ้ยชุดใหญ่ถึงจะไม่ น็อกแต่ก็เรียกว่าพ่าย TKO ไปนะครับโยริบอยแคมปัส กรรมการจะแพ้ไปนะฮะกฎกติกาก็มีมาอย่างนั้น นะโอ้ยขืนปล่อยไปนี่โดนหนักกว่านี้อีกนะนี่ดูจังหวะภาพช้านะครับ ว่าโดนยังไงนี่1 2 3 4 5 6 7นี่8 9 10นี่เนี่ยหมัดที่9ที่10นี่โดนเข้าไปหนักๆนะ นี่แหละหมัดสากเหล็กของทริเดตนะครับก็เป็น ฝ่ายเอาชนะ KO โยริบอยแคมปัสไป ในยกนี้นะครับเอาวันนี้ นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นะถ้าชอบก็กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ยอด channel boxing ลาไปก่อนนะครับ
Baby-faced little killer.
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคัดสรรมวยมันๆในตำนานมาฝากกัน
Alone should have knocked him out.
นะครับ คุณผู้ชม
Now, as he goes to the ropes, there's two
นะ
right there and right there
ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมกันนะครับ
that just you don't even like to see. I mean, that was just
สวัสดีครับ
already too much. No question about it. No question.